Toyota Yaris Hatchback นะครับคันนี้ติดตัวแร็คจักรยานของ Thule นะครับ เป็นตัว easyfold 2 คันนะครับผมเดี๋ยวดูอุปกรณ์นะฮะ อันนี้ตัวอุปกรณ์จะมีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับผมสำหรับตัวจับจักรยานนะครับนี่จะมีตัวยางรองของตัวจักรยานนะครับผมด้านล่างก็จะมีตัวรองล้อตัวสายรัดล้อหน้านะครับ นี่ อันนี้ตัวรัดล้อหลังนะครับ ส่วนตัวล็อกแร็คจักรยานก็จะมีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกแร็คจักรยานนะครับ ใส่กุญแจเพื่อล็อกแร็คจักรยานกันขโมยนะครับผม ด้านหลังก็จะมีตัวสัญญาณไฟนะครับผม จะเป็นไฟท้ายรถนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่นะครับผม ตัวนี้สามารถเปิดท้ายรถได้นะครับ พี่เดียเปิดท้ายหน่อย เหยียบตรงคันเหยียบนะครับผมแล้วพับก็ได้เลยนะครับ ไม่ต้องประคองนะครับ เปิดท้ายได้ เราจะหยิบของอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมพอใช้เสร็จแล้วเราก็สามารถปิดได้ครับ ปิดได้เลยพี่ ตัวนี้ก็ปิดนะครับ แล้วก็ดันจักรยานขึ้นมาให้เข้าล็อกนะครับ โอเค ส่วนสัญญาณไฟนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟขนาด 7 ทิศนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรก ไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพามาไฟสองป้ายนะครับผม โอเคครับสำหรับ Toyota Yaris Hatchback นะครับติดชุดแร็คจักรยานของ Thule นะครับผมเป็นตัว thule easyfold 2 คันครับ